แสงกับงานสถาปัตยกรรม แสงและงานสถาปัตยกรรมเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ ต้องบอกว่าแสงเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมในงานสถาปัตยกรรมได้อย่างสูงเลยทีเดียว ในการออกแบบงานสถาปัตยกรรม การเลือกใช้แสงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จากงานเรียบๆ งานธรรมดาที่ไม่มีอะไร แต่มีการสามารถใช้แสงได้อย่างลงตัว หรือสามารถสร้างบรรยากาศโดยการใช้แสง การเปลี่ยนสีแสงหรือแสงธรรมชาติก็เป็นส่วนสำคัญ รวมถึงแสงที่เราประดิษฐ์ขึ้น อย่างเช่น พวกแสงไฟ รวมถึงเงา วิธีการสาดแสง วิธีการวางแสง วิธีการเลือกสีแสง เป็นสิ่งจำเป็นมากในการสร้างอารมณ์ ดังนั้นการออกแบบจึงมีความสำคัญตั้งแต่การออกแบบบ้าน หรือออกแบบงานสถาปัตยกรรมต่างๆ รวมถึงการใช้งาน รวมถึงการเน้น รวมถึงการสร้างบรรยากาศ เพราะว่าการออกแบบงานสถาปัตยกรรมนั้น เราสามารถออกแบบได้หลายรูปแบบ แต่ทุกการออกแบบเราต้องคิดถึงการใช้แสง การวางแสง การรับแสง รวมถึงบรรยากาศและบริบทของแสงธรรมชาติ ที่จะส่งผลต่องานเราในแต่ละเวลา การแม้แต่กระทั่งเวลาเช้า เที่ยง เย็น หรือค่ำ แสงจึงมีความสำคัญ